ชอบจังเลยตู้เย็นเนี่ย เปิดตู้เย็นไม่ได้เลย วิ่งเข้าอย่างเดียว แฮปปี้ มันไม่ใช่ที่นอนนะเนี่ย ลงมา น่ะ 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 อย่าเขี่ย แฮปปี้ นั่น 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 อย่าทำ แฮปปี้ ดื้อว่ะ ชอบจะเลยเข้าตู้เย็นเนี่ย